ไม่ได้เป็นผู้กระทำที่ถูกต้องเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเราพยายามจะ แก้ผิดให้เป็นถูกเราก็เลยรู้สึกว่า เรา ไปใส่ได้เลยเราพยายามจะแก้ในสิ่งที่ผิดให้ถูกอย่างที่บอกไปในไลฟ์ครั้งแรกนะคะวันนี้ก็เลย พยายามที่จะทำงานให้ได้มากที่สุดให้ได้เยอะที่สุดให้ได้เร็วที่สุดให้ได้ไวที่สุดแล้วก็ ดูแลสิ่งที่หน้าที่ที่รับผิดชอบต่างๆนะคะวันนี้จะแก้เป็นเรื่องๆนะคะอย่างเรื่องของ ออกไปไหนหรือเปล่าขายบ้านอันนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ เสียงเบาค่ะ ได้ยินชัดไหมคะ
เดี๋ยวนะขอเปิดเสียงก่อนขึ้นมาตรงนี้
โอเคหรือจะต้องขึ้นมาบนนี้
มันนะ
ชัด
ขอฟังหน่อย
โอเค ก็ พยายามจะ ทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาในหลายๆวิธีเนาะคือจริงๆแล้วนาก็ไม่เคยจะรู้สึกว่าสิ่งนี้จะนิ่งนอนใจเลยแม้แต่วันเดียวนาก็พยายามที่จะปรับ ตรงไหนได้ทำตรงไหนได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็ ไม่ได้อยากจะหนีไปไหนทั้งนั้นอยากย้ำตรงนี้ว่าการหนีไม่ใช่ทางออกของนานานะคะแล้วก็อะไรที่จะ ไม่พยายามเพิ่มปัญหาต่างๆก็พยายามที่จะแก้ไข นะคะ
มีคนถามว่าทะเลาะกันแล้วอะจะคืนไหม
คือ เอางี้แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของเพื่อนๆนะคะนานาขอพูดตรงนี้ว่า ทุกอย่างวันนี้ที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเพื่อนทุกคนแล้วก็ สิ่งที่ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆรู้สึกกับนานาวันนี้ นานาก็ น้อมรับเพราะว่า มันเป็นผลจากการกระทำของนานาเอง มันเป็นผลจากการกระทำที่เรา ทำผิดทำให้เพื่อนที่รักเราเสียใจแล้วก็ ทำให้เพื่อนเกิดความเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการลุกขึ้นมาแก้ปัญหา อยากมีโอกาสได้ เรื่องของการขอโทษนานาอยากขอโทษอีกครั้งอีก2ครั้งอีก100ครั้งนานาก็ยินดีที่อยากจะทำแต่นานาเชื่อว่าสุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะการกระทำในการแก้ไขปัญหาน่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากที่สุดของทุกๆฝ่ายวันนี้แล้วก็การไม่นิ่งนอนใจการไม่อยู่กับที่ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะบอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็น เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องส่วนตัวของนานาเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับในส่วนของบริษัทนะคะจะบอกว่าในส่วนของบริษัท Never Say Cutz เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไม่มีหนี้สินใดๆนะคะจะบอกไม่มีหนี้สินใดๆในส่วนของ YBL ก็ยังดำเนินกิจการต่อไปนะคะ ก็ เพื่อนบอกว่านานาไม่พูดความจริงอะไรก็ตามวันนั้นคือสิ่งที่เป็นการกระทำที่แย่มากๆแล้วก็เป็นการกระทำที่ ไม่มีใครสักคนควรทำตามและไม่ได้เป็น สิ่งที่ดีหรือตัวอย่างที่ดีทำให้ เกิดความเดือดร้อนของเพื่อนๆแล้วก็ วันนี้เองนานาก็ ยังอยู่ตรงนี้ยังอยากจะ ขอโอกาสในการแก้ไขปัญหา ส่วนเรื่องของความรู้สึก ถ้าวันนี้ นานาก็มีได้พูดกับดาด้าไปนะคะนาก็บอกว่า ถ้าวันนี้มันจะไม่มีใครที่จะอยู่ตรงนี้ มันก็เป็นผลจากการกระทำของนานาเอง มันก็เป็นผลจากการที่เรา ทำขึ้นมาเอง สถานการณ์วันนี้ที่มันยากขึ้นที่ เราจะเดินไปตรงไหนมันยากขึ้น ก็มาจากการกระทำของเราเอง หรือ ในอนาคตข้างหน้ามันจะมีอะไร เกิดขึ้นจะมี อะไรที่ออกมาอีกจากนี้ ถ้าสุดท้ายแล้วมันคือมาจากการกระทำของเราเองอ่ะ ก็นานาก็ต้องพร้อมรับ สภาพและอยู่ตรงนี้ เพื่อแก้ไขปัญหา วันนี้ก็ ใจความตรงนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะสื่อสารนะคะแล้วก็ เข้าใจมากๆว่า ถ้าพูดความจริงหรืออยู่กับความจริง ไปตั้งแต่แรกก็คงจะไม่มีใครเดือดร้อนแล้วก็คงจะไม่มีใครที่ ถอยห่างออกไปแล้วก็ วันนี้นะเข้าใจไม่ว่าจะเรื่องของเครดิตหรืออะไรก็ตามมันอาจจะต้อง เริ่มกลับมาสร้างใหม่ แต่ก็ต้องบอกตัวเองทุกวันนะคะวันนี้มันอาจจะแบบ ไม่ได้ง่าย แต่ก็ต้องทำใจว่าสิ่งนี้ก็ต้องค่อยๆเริ่มแล้วก็ค่อยๆทำ ซึ่ง เรากลับกันถ้าเราเป็นเพื่อน ถ้าวันนี้ เราเป็นเขาเราก็คงเสียใจมากๆเสียใจ แล้วก็ ถ้าเพื่อนกำลังลำบากอยู่เพื่อนเดือดร้อน ก็คือสิ่งที่นานาจะต้องเดินมาเพื่อแก้ปัญหาโดยการที่รีบทำงาน อะไรที่นานาจะสามารถแปลงเป็นเงินได้ก็รีบจัดการแต่ใดๆถ้าในส่วนของบริษัทหรืออะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะคะในส่วนบริษัทที่นานาอยู่เนี่ยก็อยากเน้นอยากย้ำว่าไม่ ได้มีปัญหาใดๆนะคะ ใช่ค่ะถูกต้อง ก็ทำงานค่ะทำงานแล้วก็ไม่นิ่งนอนใจ วันนี้นะคะจะบอกว่า นานาเองเนี่ยไม่รู้หรอกว่า อะไรจะเป็น สิ่งที่จะทำให้ ทุกอย่างดีขึ้นได้สิ่งที่คิดออกวันนี้คือ ตื่นมาแล้วก็พร้อมที่จะทำงานแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ เรื่องของอะไรที่ หลายคนคิดในเรื่องของการจะออกไปไหนย้ายไปไหนอันนี้ก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ ไปที่ เรื่องของ สามีก็ คุณเวย์ก็ยัง support ทุกอย่างนะคะเราสองคนก็ถึงแม้วันนี้มันจะเป็นการกระทำของนานาคนเดียวเขาก็บอกว่า ตัวเขาเองอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็เป็น ทีมอินทชัยค่ะเราก็ยัง same team แล้วก็ ดูแลแก้ไข ปรับปรุง ตรงไหนที่ ผิดก็แก้ให้เป็นถูก แล้วก็จะไม่ไปทำแบบนั้นอีกส่วนวันนี้เรื่องของความรู้สึกของเพื่อนทุกคนนานาก็เข้าใจ ทุกคนมากๆเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นวันนี้มันก็มาจากการผลจากการกระทำของเรานั่นเองซึ่ง เข้าใจมากๆค่ะ
อยากตอบจังเลยอะ แบบเนี้ยมีคนถามว่าเรื่องนินทาเพื่อนล่ะคะอันนี้แบบตอบเองได้ไหมคือทุกคนด้วย
ไม่ได้ไม่
ยังไงอะ
เอา อ่ะเอาเป็นว่าเป็นประเด็นหลักๆแล้วกันนะคะวันนี้เป็นหนี้ก็ทำงานใช้หนี้ค่ะจบ
เออเอาแบบ
อ่ะประเด็นหลักๆตรงนี้แล้วกันไอ้เรื่องอื่นนานาขอตรงนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่า
ใช่
ไอ้เรื่องตรงอื่น นินทาว่าร้ายกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะนานาว่าถ้ามันไป hurt
มันทุกคนเนาะ
ถ้ามัน hurt feeling แล้วก็ hurt ความรู้สึกของเพื่อนทุกคนนานาก็น้อมรับแล้วถ้ามัน เป็นนานาเองที่ทำเป็นนานาก็ยินดีค่ะถ้าเป็นสิ่งที่นาทำจริงก็ยินดีค่ะแต่วันนี้นาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรหรือคำพูดว่าอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอมองว่าโฟกัสที่จุดหลัก โฟกัสที่จุดสำคัญคือ เราเป็นหนี้อยู่ เราเป็นลูกหนี้ที่ไม่นิ่งนอนใจและพยายามที่จะทำงานให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วนาก็หวังว่าอย่างที่บอกค่ะมันมีโปรเจกต์บางอย่างที่พยายามทำอยู่ก็ อยากจะให้มันสำเร็จ ให้เร็ววันที่สุด นะ ขอเปิดตะกร้าได้หรือยังคะ
คือจริงๆ
ได้ไหม
อันนี้ในฐานะแบบก็นั่งคุยกันไปด้วยเนาะ
ค่ะ
คือก็เข้าใจว่าวันเนี้ยเขาก็ไม่พี่นาเขาไม่มั่นใจอะไรเลยสักอย่างแหละเอาตรงๆทุกวันมาเนี่ยในนี้นั่นอ่านคอมเมนต์ก็เขาก็จะบอกว่าแบบพูดออกมาเลยได้ไหมมันดูอึดอัดคือวันนี้เขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรให้มันมากไปกว่านี้เพราะว่าเขาแค่กล้าพูดเนี่ย
ก็
คือตอนนี้ฟีลลิ่งคือเขารู้สึกผิดมากๆมากจนรู้สึกว่าเขาไม่มีที่จะยืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แนน ค่ะ โอเค เอานี้ออกก่อนเหรอ
อ่า
แป๊บนึงนะคะ ขอตะกร้าก่อน
ได้ได้กันแบบ
ก็วันนี้ก็ ไม่ได้ว่าข้างในจิตใจไม่เจ็บไม่ปวดร้าวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะนานาก็อย่างที่บอกว่า
รู้สึกผิด
คือ มันเป็นความรู้สึกที่
โอเคใช่
เสียใจผิดหวังกับตัวเองขยะแขยงตัวเองรังเกียจตัวเองนานารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าวันนี้ใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เดียวกับที่นานาอยู่ก็อยากให้ออกมาจากตรงนั้นเพราะวันนี้นานารู้ว่าไม่ง่ายกับนานาเลยที่เดินอยู่ตรงนี้มันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ต้องเดินอ่ะเพราะมันผลจากการที่เรากระทำมันขึ้นมา ซึ่งมันก็ ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะก็ทำมันขึ้นมาทำให้ทุกอย่างยากขึ้นวันนี้ก็ต้องยินดีที่จะเดินต่อไปค่ะแล้วก็ไม่ได้อยากจะ
นี่นะ
นิ่งนอนใจกับสิ่งนี้วันนี้ก็ได้คุยกับดาด้าไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเข้าใจด้าแล้วก็ขอบคุณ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 มากๆขอบคุณที่ ด้ายังแบบ ด้าโกรธนะเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ด้าก็ พร้อมที่จะ อะไรช่วยกันได้นานาช่วยอะไรด้าได้ด้าช่วยอะไรกันได้บ้างก็ ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วก็ทำงานที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ ต้อง
เมื่อกี้มีคนถามว่าพี่นะ
เขาบอกว่า
อันฟอร์
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ส่วนเรื่องเมื่อกี้มีใครบอก unfollow
พี่พลาหรือเปล่า
ไม่ได้ unfollow เพื่อนนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรอันนี้ไม่ได้ unfollow ใครเลยค่ะ เราเป็นคนกระทำผิดเนาะแล้วเราก็ ทำผิดกับเพื่อนจริงๆทำผิดแบบคือนะไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีอะไรมาอีกว่านี่เธอทำผิดอันนี้นะนี่เธอก็ทำผิดอันนั้นนี่เธอก็ทำผิดอันนี้ซึ่ง มันก็ผิดจริงๆอ่ะ มันก็ผิดจริงๆอ่ะ แล้วมันก็ ไม่รู้จะเดินกลับไปแก้ข้างหลังยังไงนอกจากรับสภาพตอนนี้ถ้ามันจะไม่มีใครยืนอยู่ตรงนี้ก็ มันเกิดจากการกระทำของเราเราก็ นึกออกไหมมันก็ อ่ะ
คือนะว่าทุกคนมาวันนี้ก็อยากจะฟังเรื่อง เพื่อน
ส่วนเรื่องตัวเลขเหมือนเดิมนะคะนานาก็ยังยืนยันว่าเดี๋ยว เราคงจะได้มีการพูดคุยแล้วก็ เคลียร์แล้วก็ ดูกันว่ามันอยู่ได้ตรงไหนยังไงบ้างนะคะได้เท่าไหร่ยังไงบ้าง
เรื่องก็วันนี้เนี่ย
ก็ สำหรับ นานารู้ว่าหลายคนอยากถามเรื่อง เพื่อนรักของนาที่สุด จริงๆแล้ว เข้าใจเพื่อน เข้าใจมากๆเข้าใจว่าเพื่อนจะรู้สึกยังไง และทุกอย่างมันก็คือ มันก็มาจากการกระทำของเราเองอะค่ะ ซึ่งก็ ถ้าวันนี้เพื่อนจะ ตัดสินใจแบบไหน นานาเข้าใจ เข้าใจมากๆ แต่ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่ง อยากจะขอโอกาสแล้วก็อยากจะขอโทษ บางทีมันก็เหมือนแบบไม่อยากประดิษฐ์อะไรเลยนะนานาแค่อาจจะบอกบางทีมันก็เหมือนแบบ มันเข้าตาจนนะไม่รู้ใครจะ โอ้ ก็อะ อยากให้เพื่อนรับโทรศัพท์ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส แต่นาเข้าใจนะนาเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ ความผิดของเพื่อนแต่สุดท้ายแล้ว มันเป็นความผิดของเราแล้วก็ วันนี้มันมาถึงก็เพราะการกระทำของเราเองเพราะฉะนั้นก็ อันนี้แค่ถ้ามีโอกาสก็ อีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะบอกว่าเพื่อนคนนี้ผิดไปแล้วอะ ค่ะ ก็ ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่างที่บอกนะคะว่าอะไรจะออกมามากกว่านี้หรืออะไรก็ตามนานาก็พร้อมรับอยู่ตรงนี้แล้วก็ รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ตั้งหลักค่ะใช่ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักแล้วก็ พยายามจะ ปรับปรุงแก้ไขไม่นิ่งนอนใจ เอาจริงวันนี้นานาพยายามไม่อยากร้องไห้ไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่ามัน ไม่ คือจะบอกว่า ถ้าถามวันนี้จริงๆนะนานาแค่รู้สึกว่าวันนี้เองอ่ะมันมีอยู่แค่ หนึ่งคนที่มันจะเป็นแบบ ที่มันเป็นแบบ เป็นเหมือนไพ่ใบสุดท้ายอะ ก็ ผิดก็ว่าไปตามผิดนะนานาก็เข้าใจ ก็ถ้า พี่แนนเอา ก็
เดินหน้าต่ออยู่แล้ว
เดินหน้าต่อค่ะเราเดินหน้าต่อแล้วเราก็ เดินหน้าต่อแล้วก็ยินดี อาจจะใช้เวลานิดนึงในการที่จะแก้ไขมันแต่นานาเชื่อว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราจะลุกขึ้นมาแก้ปัญหานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
ใช่ก็จริงๆพี่แนน ไม่รู้นะพี่นาก็ไม่ได้อยากออกมาร้องไห้ เลยทุกครั้ง
วันนี้พอแล้วไม่อยากร้องแล้วนี่มัน
ไม่ เหมือนแบบวันนี้มันไม่ไหว แต่เขาก็เข้าใจในนี้นะเพื่อนเอง
เห็นใจเพื่อนมากๆเห็นใจรู้สึกผิดเห็นใจแล้วก็รู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่ามึงทำกับกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจว่าเพื่อนจะต้องคิดแบบนั้นกับนานาแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ถ้ามึงพูดกับกู ทำไมมึงไม่พูด และอะไรที่มึงจริงใจบ้างทำไมมึง ไม่พูด ถึงวินาทีนี้ทำไมมึงก็ยังไม่พูดทำไมต้องให้กูรู้เองทำไมมึงไม่บอกกู คือพูดจริงๆนะก็ ยอมรับแหละว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลัวเสียเขาไปแล้วก็ เข้าใจถึงความเจ็บว่าเพื่อนจะเจ็บแล้วก็เสียใจมากขนาดไหน แล้วก็ผิดหวังขนาดไหน
พี่เจนนี่ทำไมถึงเสียใจขนาดนั้นไม่มีคนถาม
พี่เจนนี่เสียใจค่ะเพราะว่า
คิดว่าเขาก็คงอกหักเหมือนกันนะ
พี่เจนนี่เสียใจเพราะว่า พี่นานาไม่ได้บอกความจริง แล้วก็ พี่นานาทำในสิ่งที่ผิดมากๆแล้วก็ ให้แทนที่จะให้เขารู้เองแล้วบางทีพอเขามารู้ ไม่ได้รู้จากเราอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้ทุกอย่างนะคะ วันนี้นานาพยายามจะยิ่งรู้สึกว่า มันหนักขนาดไหนอะยิ่งต้อง ฮึบขึ้นมาให้เร็วที่สุดเพราะมัน
มันคือผลของการกระทำมีคนบอก
ก็คือผลของการกระทำวันนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้วันนี้ถ้าใครแบบ กำลังอยู่ในจุดที่ทุกคนก็ถอยห่างก็ต้องดูว่าตัวเองเป็นคนยังไงซึ่งก็ อยากบอกว่าปัญหาเรื่องของนานามันมีมาใน 2-3 ปีเนี่ยมันมีมาแบบ มันมีมาจนแบบคลาคาซังอะแล้วอะไรที่มัน มาถึงจุดที่แบบ ต้องแก้ไขแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันก็ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไปเยอะแยะมากมายก็อยากจะให้ทุกคนนะคะวันนี้ถ้าดูอยู่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลยที่มันจะต้องเป็นแบบนี้ และอะไรจะเกิดในวันข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันก็คือสิ่งที่เรา กระทำมันขึ้นมา วันนี้นานาก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าก็ คือวันนี้ เป็นวันที่ ยอมรับว่าไม่ใช่ว่าเป็นวันที่ เสียใจที่สุดแต่เป็นวันที่ต้องตั้งตัวต้องลุกขึ้นมา แบบ ไม่ต้องหันกลับไปมองข้างหลังไม่ใช่ว่าไม่สำนึกแต่ต้องนึกว่าวันข้างหน้าเนี่ยมึงจะเดินยังไงที่ไม่ทำผิดอีกต่อไปแล้วมึงจะเดินยังไงที่จะทำให้มันถูกต้องมึงจะเดินยังไงให้มึงจะแก้ไขปัญหาให้ได้เร็วที่สุด ยิ่งวันนี้โดยเฉพาะวันนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าทำไมมึงไม่อ่อนแอที่สุดเลยไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันที่รู้สึกว่า เดินแล้วพอ มัน ต้องไปต่อแล้วไปเลยดีกว่าไหม ไปเลยดีกว่าเนาะ
ไปเลยดีกว่า
มา
เฮ้ย
วันนี้นะคะนานา